สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะในช่วงรอบเช้านะครับไปแล้วครับพี่นะครับ300เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ดูเด็ดเผ็ดมันนะพี่นะครับฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับ ช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอนะพี่นะในช่วงเช้าอาจจะติดภารกิจขับรถนะครับก็เน้นย้ำนะพี่นะโทรจะไวกว่านะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับ300ในชุดนี้นะครับรวนขนาดไหนดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน เดี๋ยวเรารับชมไปพร้อมกันนะครับ รายการแรก สำหรับรายการแรกนะครับในชุดช่วงเช้านี้ก็นะครับนี่เลยนางพญาครับพี่นะครับ เปิดประเดิมไปด้วยนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ยเช้าเช้าผมเพิ่งได้มาเนี่ยดูเนื้อเนี่ย เอาดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงพี่นะนางพญาพิมพ์ใหญ่พิษณุโลกกับพี่เข่าโค้งนะครับโค้งได้สวยโค้งได้งามมากนะครับสำหรับองค์นี้นะผิวพรรณธรรมชาติพี่นะแห้งๆหิ่งๆเดิมๆ300 บาทนะครับรายการแรกก็เล้าใจไปแล้วพี่300 บาทต่อเนื่องด้วยนะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับหนองหลวงเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากได้หลวงพ่อเดิมแบบว่าเขาเรียกอะไรหล่อโบราณไว้ใช้พุทธคุณนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับตอบโจทย์แบบไม่ต้องผิดหวังนะเนื้อดูง่ายนะครับหนองหลวงนี่ดูง่ายๆเลยนะครับดูง่ายๆเลยเดิมเดิมไหมมีร่องรอยตกแต่งแทงตะไบครับพี่นะภาพหล่อโบราณพี่จะไม่แต่งตะไบเลยเป็นไปไม่ได้นะครับนี่ครับพี่นะครับเดิมสุดๆเอาไป300 บาทนะครับผมบอกแล้ว300แบบรัวๆเข้าไปนะครับอ่ะองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับเจ้าของเดิมเลี่ยมเปิดหน้ามานะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับมีร่องรอยคราบแป้งเดิมๆนะครับคราบเหือคราบใครของคนก็มีนะครับโอ้โหเขาแขวนเขาใช้มานะพี่นะนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกันนะครับสำหรับองค์นี้สมเด็จเลี่ยมเปิดหน้านะครับเป็นเลี่ยมวินเทจเปิดหน้าด้านหลังครับพี่ก้อนมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนำมาเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมนี่คือก้อนมวลสารด้านหลังนะครับเอาไปอีก300 บาทนะครับผมบอกแล้วไม่แรงนะครับนะไม่แรงแน่นอนนะครับยาวๆกันไปนะครับยาวๆกันไปนะครับตามไปด้วยองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับซึ่งผมดูแล้วตัวยันนี่ครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะดูดิ เนี่ยด้านหลังเนี่ยพี่ดูยันดิ เป็นไงนะครับเดิมๆนะพี่นี่เดิมๆเลยนะเห็นไหมนี่ผมเพิ่งได้มาพี่มีตะกรุดด้วย ประเด็นคือมีตะกรุดด้วยพี่ โหโคตรเก่านะครับเก่าเดิมธรรมชาติอย่างเงี้ยในยันด้านหลังเนี่ยนะครับนะผมสงสัยนะพี่นะเพิ่งเจอองค์แรกไงว่าน่าเป็นของหลวงปู่เผือกนะเอา300 บาทนะครับผมบอกแล้วของเราไม่มีคำว่าแตกแยกราคานะครับหลวงพ่อเงินครับพี่นะพ่อเงินบางคานนิยมครับพี่นะครับมีมือรองโอ้โหคราบเหือเดิมๆยังติดอยู่เลยนะพี่ต้องไปชำระล้างกันเอานะครับเพราะเพิ่งได้มาพี่นะครับคราบเหือคราบใครรอยแขวนรอยใช้นะครับก็ยังคงเดิม นะครับพี่จ๋าก็ยังคงเดิมครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้พิมพ์นิยมนะครับนิยมบางคานเนี่ยพี่ นะครับพี่จ๋านิยมบางคานนะครับมีมือรองนะ 300 บาทนะครับนิยมบางคลานเนี่ยพี่มีมือรอง เอาไป300นะครับพี่ๆ300 บาทนี่ราคาแบบเป็นไง นะครับเบาหวิวนะครับเบาหวิวนี่เลยนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับดูเนื้อเนี่ยแก่ปูนปอกอุ้ยใสแกร่งไหมโอ้โหผมชอบสไตล์นี้เขาเรียกว่าเนื้อลายหินอ่อนพี่เคยเห็นกระเบื้องหินอ่อนไหมนะครับนี่ลายแบบนี้เลยนะแล้วหายากเลยนะไม่ค่อยได้พบเจอครับพี่เห็นไหมลายกระเบื้องหินอ่อนครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่ เขาเรียกว่าลายกระเบื้องหินอ่อนนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับพี่นะครับหรือจะเรียกอีกอย่างคือว่าลายชามสังคโลกนะครับนี่มันต้องแกร่งต้องใสแบบนี้นะครับนี่แกะปูนเปลือกหอยนะดูดิเห็นไหม เรียกว่าลายชามสังคโลกเห็นไหมเนื้อคล้ายกระเบื้องหินอ่อนจะมีความแกร่งความใสหนึกและนุ่มเห็นไหมดูดิ นี่แหละพี่310 บาทนะครับ310อันนี้คือผมจะตั้งราคาที่แบบว่าไม่เหมือนเขาอะนะครับผมพี่ผมจะได้รู้เลยนะครับว่าสมเด็จเนี่ย310 บาทนี่คือองค์นี้นะครับนะครับจะได้ไม่ซ้ำกันพี่นะครับไม่ใช่หรอกจะได้ไม่ซ้ำกันนี่310 บาทนะครับ ลายกระเบื้องหินอ่อนเลยนะสุดๆครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้เป็นของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับโลหะชัดเจนมาก เห็นไหมหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะโลหะชัดเจนมาก พ่อโบยวัดมะนาวนะครับหล่อโบราณครับพี่ เอา เท่าไหร่อะเอา300กันนะครับแล้วรัวๆให้นะครับชีราอินโดจีนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าเสาห้าแนวชินราชอินโดจีนเขาเรียกว่าเนื้อเนี่ยเขาเรียกขันลงหินนะครับจะเหลืองอมเขียว นะชีราอินโดจีนครับพี่นะครับสไตล์เนื้อเขานะเนื้อขันลงหินเลยเหลืองอมเขียวนะครับและด้านหลังนะครับเนี่ยพี่ดูเนี่ย โอ้โหคราบเดิมๆนะคราบเดิมๆและอย่างหนึ่งคืออะไรไหมพี่นี่ดูเนี่ย เดี๋ยวดูเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยโอ้โหโค้ดพี่นะมีโค้ดนะ อกเราก็ทำมาจากนะครับสวยเดิมๆเลย จริงๆสวยเดิมๆเลยพี่เอา300นี่ชีไร่อินโดจีนเสาห้านะครับ300 บาท นะครับ300 บาทนะครับสำหรับองค์ต่อไปนี้เป็นชีราชครับพี่นะสายใต้นะครับ ชีราชหลังยันครับพี่นี่ยันเป็นเส้นเลยไหม300 บาทนะครับหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงปะ ชีราชหล่อโบราณสายใต้ครับพี่300 บาทนะครับ300 บาทเราก็ยักษ์วัดประมุตครับพี่นะครับโอ้โหพี่อันนี้เดิมๆนะเป็นเครื่องรางของอยุธยาครับพี่นะติด1 ใน 3อะถ้าจำไม่ผิดนะยักษ์วัดประมุตครับพี่นะครับนะโอ้โหพูดผีปีศาจไม่กล้ากำกายนี่เลยพี่นะครับนะสุดๆสำหรับยักษ์วัดประมุตนะเอาไป300ครับพี่นะสายอยุธยาผมไม่ควรพลาดนะเรียกวินเทจได้เดิมเลยเรียกวินเทจแบบได้เดิมเลยพี่ยักษ์วัดประมุต300 บาทนะครับเป็นไงรัวกันไปแบบยาวๆนะครับรัวกันไปแบบยาวๆครับพี่นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆก็น่าจะมองออกว่านี่คือบางขุนพรหม นะครับพี่ๆก็น่าจะมองออกคาบมาเดิมๆแบบเนี้ยนะครับผมไม่ได้ไปปกปิดไม่ปิดบังเลยพี่ไม่มีคำว่าปิดบังนะครับเพราะว่าเนี่ยดูเดิมๆเนี่ย ดูคราบด้านหลังเลย นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ จัดให้300นะครับ300 บาทนะครับเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับเรานะครับช็อตเด็ดพระเครื่องในชุดรอบเช้านะครับเป็นชุดรอบโปรโมชั่นนะครับบอกเลยว่าความมันในสถานฟ้านะฮะความมันในสถานฟ้านะครับหลวงพ่อเทียม อันนี้เป็นหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์นะครับเป็นเตารีดนะครับหลวงพ่อเทียม นะครับผมบอกแล้วพระบรักจัดให้ในราคาเบาๆพี่300 บาทนะครับหลวงพ่อเทียมนะครับพ่อเทียมไป300ครับพี่นะครับพ่อแดงนี่ดูง่ายเลย นะครับพี่จ๋านี่พ่อแดงนี่ดูง่ายเลยเนี่ยจบง่ายๆนะครับ แบ่งปันพุทธคุณกันนะครับแบ่งปันพุทธคุณกันพี่รุ่น1รุ่น2รุ่น3หรือจะรุ่นไหนนะครับ ลองรับชมดูได้นะครับแบ่งปันพุทธคุณพี่300 บาทในชุดรอบเช้าของเรานะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อีกพี่นะแขวนแล้วได้พุทธคุณจริงนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อโตหลังยันครับพี่แนวพ่อโตบางพีนะ แนวพ่อโตบางพีหลังยันครับพี่ นี่ นะครับ จบในระบบด้วยนะครับในระบบไม่ใช่ไม่มีนะพี่นะในระบบก็มีนะครับหลวงพ่อโตบางพลี นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อโตบางพลีเดี๋ยวผมเข้าให้ดู สักครู่นะ นะครับสักครู่นะพ่อโตบางพลีครับพี่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับเหรียญหล่อเนื้อทองผสมกับพี่สามเหลี่ยมใหญ่หลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ในนะครับ สมุทรปราการนะครับนี่เหรียญหล่อเนี่ย นะพ่อโตครับพี่นะบางพลีนะนะครับนี่คือเราชี้ให้ดูว่ามีในระบบนะพี่นะเอาไป300 บาทนะครับพ่อโตบางพลีหลังยันนะครับ300 บาทนะครับนี่เป็นงานรัวให้นะครับรัวให้แล้วก็องค์นี้องค์นึงพี่อันนี้เป็นพระกิ่งเปียกทองเป็นพิมพ์ห่มคลุมนะครับพระกิ่งเปียกทองพิมพ์ห่มคลุมครับพี่เป็นหน้าปวเรศเลยนะแนวเขาตอบว่าอะไรวังหน้านะครับเป็นวังหน้าครับพี่นะครับยังไม่จบนะพี่นะวังหน้านะพี่นะพระกิ่งเปียกทอง นะครับด้านหลังเขียนปวเรศร5นะครับ เห็นไหมด้านหลังเขียนชัดเจนมากเอา300นะครับไม่ต้องไปรุนแรงอะไรมากมายพี่เอาไป300 บาทนะครับ300 บาทเราก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นคล้ายๆเจ้าพ่อเสือนะเป็นพระจีนหล่อโบราณ นะต้องใช้คำนี้นะเป็นพระจีนหล่อโบราณเนี่ยพี่นะเป็นเจ้าพ่อเสือ เห็นไหมเนี่ย ดูยันเด้ ดูยันดูธรรมชาติ เนี่ยเห็นไหมดูยันดูธรรมชาตินะพี่นะ เอา300นะครับเป็นเจ้าพ่อเสือมีโค้ดจีนด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเลยพี่หาที่อย่างเดียวนะครับไม่ต้องห่วงเลยพี่หาที่อย่างเดียว นะครับเราก็ไปกันต่อนะครับร่างยาวไป สำหรับนี้เป็นเต่าเนื้อทองเหลืองครับพี่นะครับเขาติดไว้กับหน้ารถเลยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันดูดิเนี่ยกาวยังอยู่นะ เนี่ยกาวยังอยู่เลยพี่นะครับเขาติดไว้อะเขาติดตั้งไว้นะครับผมว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแหละนะครับแล้วมีเนี่ยตัวนงตัวนะมีเป็นหลวงปู่หลิววะเนี่ยนะครับนะครับเป็นที่ไหนครับเนี่ยเต่าใหญ่นะ ตอนนี้กำลังมาเลยพี่กระแสเต่านะพี่นะมีเต่ามีกินมีใช้นะครับนะครับเอาไป300 บาทนะครับเต่า ที่ไม่ได้มารอบเช้าเนี่ยผมยังงงเลยพี่นะผมยังงงเลยนี่นะครับไหนๆก็ได้มาแล้วพี่เราต้องเอาให้หมดนะครับเผื่อจะเป็นหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นะครับเผื่อพี่ในเขารู้ไง นะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นี่เลย องค์นี้ได้เดิมได้สวยด้วยนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้มี7 ชั้นด้วยนะ นะครับพี่7 ชั้นด้วยนะครับ7 ชั้นได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติ เป็นไงดูเนื้อดิ เป็นไงดูเนื้อดินะครับ7 ชั้น กิ๊บเลยดิ อันนี้พระสวยพี่อันนี้พระสวยนะวัดเกต เนื้อนี่แบบดูดิขอบกระจกขึ้นมาเป็นแท่งนะ เอา เท่าไหร่ดีพี่ เอาไป300นะวัดเกตวัดเกตนี่ครับพี่นะองค์นี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับโอ้โหชะลูดใช่พี่97นะครับ ชะลูด97นะครับหลวงปู่ทวดนะ ดูโซนเนื้อได้ เห็นไหมพี่ๆลองดูโซนเนื้อได้แนวชะลูด97ชะลูด97เอา300นะครับหลวงปู่ทวดนะชะลูด นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่เชียร่า2 เดือยนะครับ มียันอกเราอยู่ตรง กลางลำตัวท่านนะครับยันอกเรานะ โอ้พี่ดูดิเชียร่า2 เดือยเดิมนะครับ2 เดือยเดิมด้วย แล้วไม่ค่อยได้พบเจอนะพี่ไม่ค่อยมีให้เห็นด้วยเอา500เชียร่านะพี่นะ500 บาทนะครับเชียร่า500องค์นี้ดิสุดยอดเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเหมือนมีร่องรอยการลงรักปิดทองไว้ด้วยนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมครับพี่วัดระฆังนะครับเป็นเนื้อที่แก่มวลสาร นะครับก่อนนี้ใช้คำนี้นะพี่นะครับเป็นเนื้อที่แก่มวลสารครับพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะ ครับด้านหลังก็จะมีรอยปูไต่รอยหนอนด้นนะครับเห็นไหมดูความแกร่ง ก็ต้องถามต้องใช้คำว่าที่สุดนะใช่ไหมเนี่ย ต้องใช้คำว่าที่สุดครับพี่แนววัดระฆังพิมพ์ฐานแซม สวยจริงพี่ฐานแซมนะฐานแซมเอาอันนี้เขาเลี่ยมใส่กรอบไมคอนมาเลยพี่เจ้าของเลี่ยมใส่กรอบไมคอนมาเอาไป ฐานแซมนะพี่นะครับเอาไป300นะครับฐานแซมวัดระฆังครับพี่300 บาท นะครับ300แล้วก็มีแหวนนะครับอันนี้เป็นแหวนของหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน นะครับเป็นแหวนผ้าพันเนาะแล้วก็ชุบรักไว้แล้วก็มีจีวรท่าน ดูความแห้งเนี่ย จริงๆเนี่ยแหวนนะพี่นะเขาเรียกแหวนพี่รอดนะครับเป็นแหวนวงที่เขาใช้ผ้าพันแล้วก็ไปชุบรักไว้รักเขาแห้งเก่าลาวลั่น นะครับรักนะต้องใช้คำนี้เลยพี่แห้งเก่าและล้าวลั่นนะครับผมเอา300 บาทนะครับแห้งเก่าและล้าวลั่น นะครับแห้งเก่าและล้าวลั่นแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่พิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ของหลวงพิจารณ์นะครับเนื้อหามวลสารชัดเจนพิมพ์ทรงสวยเห็นไหมช่วงอกเห็นไหมอกเชิดแขนลึกนะครับฐานสิงเห็นไหมความลึกนะครับแล้วผิวพรรณในธรรมชาตินี่นะที่ร่องรอยการลงรักของเขานี่ก็เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วพี่ นะพี่ดูคาบด้านหลังเนี่ย ด้านหลังนี่คราบเขาสวย นะต้องยอมรับเลยพี่ว่าคราบเขาสวยจริงเดิมจริงเห็นไหมสวยจริงเดิมจริงแห้งจริงและหิ้งจริงนี่ นะครับสำหรับองค์นี้นะเอาแบบราคาแบ่งนะเอาไป320นะครับนี่คือวัดระฆังครับพี่มีร่องรอยการลงรักดำไว้ด้วยนะ320 บาทนะครับเดี๋ยวผมใส่ซองแล้วเขียนราคาให้ดูเลย320นะครับเดี๋ยวผมปัดเศษให้นะครับอันนี้ผมแค่เขียนไว้นะพี่นะการจำองค์ผิดนะครับเนี่ยพี่320นะครับ320เดี๋ยวขออนุญาตตัดองค์นี้ออกก่อน นะเดี๋ยวขออนุญาตตัดองค์นี้ออกนะพี่นะครับ องค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่านะครับ พิมพ์ต้อบัวขีดจ้ะพี่นะบัวจะมีรอยขีดนะ พระแบบเป็นพระบ้านๆหิ่งๆพี่ นะครับแล้วดูโค้ดดิโค้ดเนี่ยเห็นไหมคมกิ๊บเลยเนี่ย เห็นไหมพี่ดูโค้ดเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวดูสามงามเนี่ยคมกิ๊บเลยเนี่ย เอาไป300นะครับชีราอินโดจีนเนี่ยพี่300 บาทนะครับชีราอินโดจีนนะ แล้วก็พระปิตานะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตาสายหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับสายหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็จะมีเป็นจริงๆเป็นเนื้อผงคุกรักคล้ายๆพ่อแก้ววัดปากทะเลนะ เห็นไหม คล้ายๆพ่อแก้ววัดปากทะเลพี่เนื้อสวยมากมวลสารแน่น เนื้อสวยและมวลสารแน่นเอา500นะครับองค์นี้นะ นะครับเป็นพระปิตาฐานสูง นะครับแล้วก็ ขุนแผนเคลือบ องค์นี้เคลือบสวยเคลือบงามนะพี่นะครับนะครับเคลือบสวยเคลือบงามครับพี่นะขุนแผนเคลือบนี่ผิวพรรณหิ่งๆเลย นะครับผิวพรรณหิ่งผิวพรรณธรรมชาติครับพี่แล้วสำหรับขุนแผนเคลือบนะ โอ้โหเนื้อสวยเนื้อสวยเนื้อเดิมอยู่แล้วพี่ เห็นไหมเนื้อสวยเนื้อเดิมอยู่แล้วพี่ เอา500นะครับ500 บาทนะครับแล้วก็อุปคุตอันนี้จะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ อันนี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมครับพี่ นะครับปู่เอี่ยมวัดหนัง คือตรงนี้จะเป็นเขาเรียกเหมือนจะเป็นครั่งปะ อันนี้สวย สวยและธรรมชาติ พระดูง่ายดีพี่ เนี่ยพระกิ่งนะ เอา500นะครับไม่มีราคาอื่นเลยนะ นะครับไม่ได้ขยับไปราคาอื่นเลยพี่นะครับแบ่งปันกันแล้วก็องค์นี้จะเป็น พระปฏิมากรนะครับมงคลบพิตรครับพี่นะศรีอยุธยา เหรียญเดิมจริงพี่นะเหรียญดั้งเดิมเลยนะ โอ้โหเหรียญธรรมชาตินะครับเอา300นะครับ300 บาท นะครับแล้วสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อแก่ข้าวสุกครับพี่นะครับดูเนื้อเนี่ยเนื้อจะมีเขาเรียกว่าอะไร เอาหูคาบตังอิ้วเห็นไหมออกจ้ำส้มนะครับแล้วพื้นผิวเห็นไหมรอยปูไต่รอยหนอนด้น นี่สุดๆเนี่ยดูเนื้อเนี่ย เป็นไงแกร่งใสหนึกและนุ่ม เห็นไหมแกร่งใสหนึกและนุ่ม พระสวยนะครับดูเดมาพิมพ์ใหญ่นะครับคราบรักดำยังอยู่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่แก่ตังยิ้วหน่อย340นะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับขอในราคา340 บาทนะครับ ว่าเป็นราคาที่แบบเนาะ ชวนให้แบบว่าเขาได้น่าศึกษาและน่าสะสม340 บาทแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะ เนี่ยเหรียญห่วงเชื่อมครับพี่นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อกั่นวัดพญาต นะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตครับพี่นะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะ เขาเชื่อมห่วงไว้ด้วยพี่ ขอบข้างนะครับเหมือนจะเป็นข้างเลื่อยนะใช่ไหม มันเป็นรอยขยึกขยึกขยึกเนี่ย เอางี้กันแบ่งกันเลยนะเอา300พ่อกั่นวัดพญาตเอา300 บาทนะครับ แล้วก็ลูกอมครับพี่ลูกอมสายสิญจน์หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับลูกอมสายสิญจน์หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพี่ โอ้โหสายสิญจน์เดิมๆเห็นไหมเนี่ยเป็นเส้นสายสิญจน์เลย ไม่ใช่แบบว่ากระด้างกระด้างนะพี่นะครับอันนี้เห็นเลย แนวพี่จ๋าอันนี้เห็นเลยเอา500ลูกอมสายสิญจน์หลวงปู่ยิ้มนะพี่นะวัดหนองบัวแล้วก็เสือรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ นะอันนี้จะเสืออยู่ในเลี่ยมโบราณนะพี่ผมไม่ได้แกะออกจากเลี่ยมนะดูดิ ดูความเก่านะพี่นะดูความเก่านะครับอยู่ในเลี่ยมแบบต้องใช้ว่าเป็นเลี่ยมเก่าเลยอันนี้ไม่กล้าแกะออกนะครับให้พี่ๆเห็นธรรมชาติก่อนว่าเสือของเรานะพี่นะได้เดิมจริง เห็นไหมมีรอยจานเดิมนะด้านในเห็นไหมเสือของเราใช้คำว่าเดิมจริงนะครับได้อยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยเอา700 บาทนะครับเสือหลวงพ่อปานเนี่ยพี่ นะครับเสือหลวงพ่อปานเนี่ยพี่โอ้โห สุดๆตัวนี้ถ้าบอกไม่เก่าจะพูดอะไรแล้วนะ700 บาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ